เออ เอากล่องไหมครับ
ขอโทษครับ
เอากล่องไหมครับเอากล่องไหมครับ
ขอโทษครับ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขออันนึงได้ไหมครับ
เฮ้ยเอาเงินได้ไหม
อะไรนะครับ
เอาเป็นเงินได้ไหม
งั้นไม่เป็นไรดีกว่าครับ
โอเคครับ คือไปขับสวนเลนเขาไงไอ้เหี้ย
โอ้ครับพี่ อ๋อพี่
ครับ
ผมอยากมาถามแบบเรื่องเรื่องเรื่องรถพวกพี่ที่นู่นนะพวกพี่ขายหรือเปล่าพี่ รถอะ
อ๋อพวกรถประมูลใช่ไหม
ใช่พี่รถประมูลรถโลก็ได้พี่รถประมูลหรือรถโลอะไรเงี้ย
ประมูลรถโลเหรอมี เอ็ม หก อยู่คันหนึ่งอะ
แต่ว่าตอนนี้แก๊งผมมีแค่สามพันเอง เอ็ม หก แล้ว เอ็ม หก พี่ขายไหมล่ะพี่
เอ็ม หก เหรอไม่ได้ใช้นะ
คุ้มแน่นอนใช้ผมใช้คุ้มแน่นอนผมบวกแบบ โนสนแน่นอนครับ
คือมันมาบอกว่าอีกไม่กี่วันมันจะตีกับ เจ เค
อุ้ย
ใช่ ตีกระชับมิตรแล้วก็อีกสองอาทิตย์เหมือนเขาบอกเขาจะตีจริงสองอาทิตย์อีกสองอันนี้คือตีเลาะ ตีกระชับมิตรของลุงแต่ว่าของพี่แจ๊คเขาให้เวลาสองอาทิตย์เขาบอกเนี้ย
อือหือ
บอกว่าเขาบอกว่าใส่สูทเขามัน เขาเรียกอะไรใส่สูทเขาแล้วไม่มีใครรอดสักคนน่ะถ้าถ้าเกิดมึงใส่ก็แสดงว่ามึงพร้อมแล้วเขาก็ให้เวลาสองอาทิตย์แล้วก็จะจะตีกัน ใช่ ผมเลยกำลังหาซื้อซื้อรถนะครับพี่พี่มีมีมีรถไหมครับพี่
ไม่มีใครรอดสักคน
มึงจะสานฝันให้กูได้เลยถ้ารถกูไปอ่ะ
ได้อยู่แล้วครับ ไม่หวั่นเลยเนี่ยผมไม่หวั่นเลยพร้อมชน
<laughs> สภาพไอ้เหี้ย
แต่ก็น่าจะนั่นแหละตามสภาพอยู่ เพราะน่าจะตามเขาอีกเยอะอะแต่ของพวกผมก็เยอะอยู่ครับตอนเนี้ย พวกพี่พอมีรถขายครับรถโลก็ได้รถโลแบบสี่ร้อยโลอย่างเงี้ยรถปิดประตูอะครับ รถอะไรก็ได้อะที่พวกพี่อยากขายอะซื้อแบบราคาแบบที่พวกพี่ต้องการเลยก็ได้
มันเพิ่งมีประมูลไปไม่ใช่เหรอมันไม่ได้รถอะไรมาเลยเหรอหรือว่าไงงานประมูลอ่ะ
เอ่อมีประมูลอันนี้ไม่ไม่ได้ประมูลเลยครับไม่ได้ประมูลเลยเพราะว่ารถบางคันมันมันก็ไม่ได้ดีครับในประมูลคิดว่าพอประมูลมาแล้วมันไม่คุ้มอะครับบางคันได้ออกมามันต้องไปแก้อีกอะ
อืม ถ้ารถโลน่าจะมีอยู่มั้งแก๊งกูอ่ะมีป่ะบ๊อบ
มีครับมี
สี่สี่ร้อยโลอย่างเงี้ย สี่ร้อยโลกับ รถอะไรก็ได้อะที่พวกพี่ที่อยากจะขายอะครับมีมีไหมครับ
ขายให้มึงจะไม่โดนกดกว่าเดิมหรอวะแค่มึงให้กูเช่ารถยังโดนขนาดนี้เลย
มันก็
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่รู้ดิบ๊อบแต่แต่กูก็พร้อมอยู่อะเพื่อน ไม่คิดว่ากูจะ
อืม
สนามบิน
เล่นอ่ะถ้าถ้าเขาอยากเล่นก็เล่น
สนามบินทะเลทราย
เล่นได้หมด
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่แล้วตอนนี้เขายังเช่ารถได้อยู่ไหมอะที่นู่นอะ
เออ บอสคุยกับบอลแล้วก็พี่บ๊อบ
ที่นู่นเหรอครับที่นู่นผมไม่แน่ใจครับ
เออ
เค
แต่ยังยังไม่มีกฎขึ้นมาว่าห้ามเช่ารถครับ
เฮ้ยงั้นมึงเช่าก่อนไหมล่ะแล้วมันต้องเสียเงินเยอะด้วย
ผมผมยังไม่แน่ใจ
แต่มึงจะโดนหนักหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้ไง <laughs> มึงเช่าไปหมดเลยอะ
โดนอยู่แล้ว มันเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้ตอนขับรถมามันบอกว่า
ตำรวจเขาจะซ้อมซ้อมไอ้เคสอุ้มเหรอ
เขาเขาโกรธไอ้บอลเรื่องที่ไอ้บอลให้เช่ารถ
อ๋อเหมือนใช่ใช่ใช่น่าจะทะเลาะกันเรื่องนั้นอยู่ครับแล้วเขาก็ไม่คุยกับผมเลยแล้วพอผมไปคุยกับแบบพวกคนที่สนิทสนิทเขาก็บอกว่าไอ้แจ๊คคุยกับมึงยังถ้าไอ้แจ๊คยังไม่คุยกับมึงกูก็ขออนุญาตไม่คุยด้วยนะเนี่ย
อือหือ
แล้วก็น่าจะใกล้จะได้เตียแล้วครับ
มันขี้งอนนะไอ้เฮียเนี่ย
ก็น่าจะทันอยู่ โอ้
เรื่องเรื่องปกติมันก็หายงอนเองแหละ
พี่มีขายไหมครับพี่ ผมพร้อมสานฝันเลยผมสานฝันเลยให้โอเคเลย กับ เจ เค อ่ะเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองครับ
มึง มึงจะจัดให้ไหนไหนมึงจะจัดกูให้กี่เอ๋อให้แค่กูเห็นกี่เอ๋อ
ผมตีกับเขาเรื่อยๆครับแพ้ผมก็จะตีใหม่ครับ
เย็ด
แพ้ฟาร์มตีใหม่เรื่อยๆเลยครับ
มึงอย่าบ้าไอ้บอลมึงอย่าบ้า
เพราะเขาต้องการแบบหยินหยางเลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าคู่ปรับหยินหยางอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไงบ๊อบ หยินหยางของจริงอ่ะ
โอ้ยมึงอย่าบ้ามึงทำไม่ได้หรอก
ทำได้ว่าได้มันอยู่ก็มั่นใจในไฟท์ของไดมอนด์เฮดอยู่แต่เรื่องอุ้มไม่ไม่มั่นใจ ไหวมึงเชื่อกูเดี๋ยวเพื่อนขอแค่กูมีรถ
เช่าก่อนไหมล่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะด้วย เอาไหม
ผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เรื่องเช่าพี่พี่ให้เช่าเท่าไหร่พี่
ขั้นต่ำต้องเท่าไหร่อ่ะให้มันให้มันไม่น่าเกลียดอ่ะให้มันไม่น่าเกลียดอ่ะ
มันน่าจะตีกันไม่กี่วันครับ แล้วแต่พี่เลยครับอันนี้ให้นะครับ
อันอันนี้คันขอถามนิดนึง มันเหมือน ที ซี เขาประกาศว่าห้ามเช่าระหว่างแก๊งใช่ไหมแต่ว่าในกรณีที่เราเป็นประชาชนไม่แน่ใจว่าเช่าได้หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าประชาชนได้ครับแต่เหมือนว่าแก๊งกับแก๊งห้ามช่วยเหลือกันครับใช่
อ๋อ
อืมน่าจะได้ละ
นี่โอเคยังเป็นแก๊งอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นประชาชนแล้ว
อ๋อถ้าเป็นประชาชนไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเป็นแก๊งไม่น่าได้ครับแต่ล่าสุดเพื่อนผมก็เช่ารถประชาชนมาอยู่ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ห้ามแก๊งกับแก๊งช่วยเหลือกันให้เช่าห้ามเช่ารถระหว่างแก๊ง
แล้วมึงคิดว่าพี่แจ็คของมึงเขาจะวินแค่ไหนอะถ้าเห็น เอ็ม หก กูอยู่กับพวกมึงอะ มึงจะแก้ปัญหายังไงหรือมึงก็รับสภาพ
ผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะพี่อันนี้ผมเดาไม่ออกครับ แต่ แต่ไหนๆเขาเขาก็ต้องตีพวกผมอยู่แล้วครับ เขาบอกมาแล้วว่าให้เวลาแค่เนี้ย ถ้าเกิดเอาบ้านเลเวลสองไม่ได้ก็ก็ก็นั่นแหละ โดนครับหรือว่าแบบ แต่เขาตีอยู่ดีอะครับเขาตีอยู่ดีอะเขาบอกเขาจะตีอะ
แต่เรื่องข้อตกลงมึงต้องระวังเรื่องรถเลยนะเว้ยกูกลัวเขาจะแบบว่า ถ้ากูตีชนะพวกมึงก็ต้องเอารถโอเคให้ให้พวกเขาอะนึกออกไหมอย่าให้เป็นอย่างนั้นอะ
เอ่อไม่มีอย่างนั้นแน่นอนครับ
เออเอออย่าให้มีอย่างนั้น
ถ้าจะมีก็ต้องเป็นรถผม
อืมอืมอืม
ต้องรถของตัวเองครับถ้าเป็นรถ LK ไม่มีครับไม่มีแน่นอน
ไม่แน่นะ
อืมหือกูหลอนไอหัวเขียวอยู่เลยอะตอนนี้
แน่นอนแน่นอน
อ๋อได้ครับ
โอเคแล้วครับ
ได้เลยครับ <laughs> กูกลัวว่ะ
ไม่
ไม่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่นะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
บอลมึงมึงคิดไม่ได้หรอกเว้ยว่าตอนนี้มันมีหรือไม่มีอ่ะแต่มันไม่แน่เว้ยจริงๆเกิดขึ้นได้หมดอ่ะ
มันชื่อมันชื่ออะไรวะที่กูให้มึงไปฆ่าไอ้บ๊อบกูลืมละ
ไอ ไอแดนนี่อะ
โอ้โห
ไอ้นั้นผมก็หลอนเหมือนกันครับ ถ้าก็เฮียอะไรก็ไม่รู้อะ
พวกมึงเลือกเลือกได้ป่ะเวลาคุยเจรจาจิ้มพี่โนมาได้ไหม ในทีซีอ่ะ
ได้ครับเออส่วนส่วนใหญ่ผมก็คุยแต่กับพี่โนแล้วครับกับแดนนี่เหมือนเขาทะเลาะกับพวกผมบ่อยเลยไม่ค่อยไม่ค่อยถูกหน้ากันเท่าไหร่ครับ
เออเอองั้นงั้นได้อยู่ไว้ใจได้ เออเออมึงก็มึงก็ให้พี่โนมาเคลียร์แล้วกันเวลาตกลงจะตีกันอะ
มีปัญหากันบ่อยครับ
ถ้าไอ้นั่นมันได้อย่างเดียวเลยไอ้นั่นอะ
ได้ได้ครับพี่แล้วพี่ต้องการแบบให้เช่าคันหนึ่งแบบเท่าไหร่ครับถ้าเป็นอาทิตย์หนึ่ง แล้วแต่พี่เลย
ไอ้บ๊อบเรื่องเช่ารถอะมึงจัดการเลยธุรกิจมึงอะ เอาให้มันไม่น่าเกลียดอะ ไม่ถูก
หรือ
ฮะ
ไปไม่แพงไปอะ
ถ้าคันไหน หรือถ้าคันไหนพี่จะขายพี่ก็ บอกเลยครับพวกผมน่าจะใช้เวลาถ้าถ้าเกิดพี่ขายหลายคันก็ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงเดือนก็น่าจะได้นะครับประมาณ ประมาณคนร้อยล้าน
ทำไมทำไมทำไมผมผมคิดว่ามันคือปัญหาระยะยาววะไอ้หงอกมึงคิดเหมือนกูปะ
อืมคิดเหมือนมึง
ถ้าให้เช่าอ่ะอืม
ถ้าให้เช่าอ่ะ
ปัญหาระยะยาวอ่ะบอกแค่นี้แหละ
มันมันไม่ได้ พวกกูไม่ได้อะไรเลยพวกกูอ่ะแต่แต่มึงอ่ะ
เออมึงลองมึงลองคิดสภาพว่าแบบมึงเปิดฉากมามึงที่มึงไปฉากกันแล้วได้ยินเสียง บี เอ็ม อ่ะคันนั้นอ่ะ เอ็ม หก อ่ะ แต่นั้นแต๊ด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 อ่ะ มึงคิดว่าเขาจะของขึ้นปะ
ได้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 
ในเมื่อมึงก็ทะเลาะกับเขาเรื่องที่มึงปล่อยให้ให้ ให้พวกกูเช่ารถมึงอ่ะ
พี่
แต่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 
ไม่ไม่แน่ใจว่ะบ๊อบแต่
กูฮา
มึงลองคิดดูดิว่ามึงทะเลาะกันเรื่องกูอ่ะ แล้วพอมึงไปตีเขาแบบ มึงยังไปเอาของของกูไปใช้อีกอะไรเงี้ย ว่าหัวระเบิดปะล่ะ
อันนี้เดาไม่ออกแล้วพี่ แต่แต่ถ้าถามว่าผมกลัวกลัวไหมคิดไหมไม่คิดนะ ผมเตรียมเตรียมใจไว้หมดแล้วตั้งแต่ผมใส่สูทขาวแล้วเขามาคุยผมแล้วผมก็ ผมก็คิดไว้แล้วอะว่ามันต้องได้ตีอยู่แล้วอืมแล้วก็
เขาไปคุยกับมึงว่าไงวะ
เขามาบอกตอนแรกเขายังไม่ได้มาตี ยี่สิบใบนี้ แต่ว่าเขาจะมาตีแบบ ตีของจริงก่อนเขามาบอกว่ามึงรู้หรือเปล่าว่าใส่สูทขาวมันหมายถึงอะไร ว่าสีขาวมันไม่รอดสักคน สีขาวอะมันแตกทุกคนเงี้ยผมก็เลยบอกว่า อ่าผมถ้าผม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 ใส่เพราะผมมั่นใจว่าผมผมไม่แตกผมอยู่ได้ พูดนี้ปั๊บเขาก็เลยพูดเลยว่างั้นก็อีกสองอาทิตย์ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นกัน เขาบอกเนี้ยอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวเจอกัน บอกว่าเขาเป็นชะตาที่ไม่อาจเรียกแล้ว แล้วผมก็ขับรถหนีเขา ผมไม่คุยกับเขา
มันเป็นธานอสหรือไงวะไอ้เหี้ย
แล้วเขาก็ไปไล่ เขาก็ไปไล่ฆ่าคนในบ้านผม
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง
แล้วก็ต่อมาลุงก็มาลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะเล่นกระชับมิตรที่เคยที่เคยพูดกันไว้
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันดูหนังมากนะ
ที่เคยผมเคยพูดไว้อะรอบหนึ่งแล้วเขาก็มาทวงสัญญาก็เลยต้องเล่นกับเขาแล้วก็ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องตีกันเรื่องพี่แจ็คแต่แต่เรื่องพี่แจ็คผมไม่แน่ใจว่า ตีจบครั้งนี้เขาจะยังจะเอาต่อหรือเปล่า เพราะตีพวกผมไปตอนนี้มันก็ยังไม่ได้สนุกขนาดนั้นอะถ้าตีกันจริงๆอะเอาตายไปข้างอะ แล้วแล้วพวกพี่มีมีขายไหมรถถ้าถ้าเช่าถ้าเช่าไม่ได้ก็ขายก็ได้นะพี่ รถอะ
โอ้ยของหวงขายไม่ได้หรอกแต่ให้เช่าอะได้ขายกูทำใจไม่ได้จริงๆขายไปกูได้เงินไปกูไม่รู้จะทำอะไรมึงนึกออกไหมไม่ได้อยู่ที่นู่นแล้วอะ
พวกผมน่าจะ รถมันจอดอู่ไว้เดี๋ยวมันก็แบบพวกสนิมพวกอะไรขึ้นนะพี่
ก็นี่ไงมึงก็เช่าไปขับดี กูจะเก็บไว้จนกว่าแม่งจะ re-season อะที่นู่นอะ
เอางั้นเลยอะพี่ ก็แล้วแต่พวกพี่เลยครับแล้วแต่เลยว่าอยากให้เช่าเท่าไหร่ให้อะไรแบบยังไงแบบของแบบคนปกติเลยก็ได้ครับ เพราะผมเช่าระหว่างแก๊งไม่ได้จริง
วันละพันไหม
แต่เดี๋ยวผมก็จะไปถามแบบ เอาเพื่อชัวร์อีกทีหนึ่งถ้าคุยกับพวกพี่เสร็จตรงนี้ผมจะกลับไปถามแบบ พวกนายกเอาเพื่อชัวร์อีกทีหนึ่งครับว่าเรื่องเช่านี้มันยังไง อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะพี่ อ่ะสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะจบ ผมน่าจะยื้อได้ไม่ไม่ขนาดเยอะขนาดนั้นนะน่าจะยอมก่อน
โอ้ยสามวันก็ไม่ไหวแล้วมั้งกูว่า
ต้องลองดูพี่แต่ผมว่าผมน่าจะได้ยาวอยู่
ไอ้ยแต่ถ้าถ้า ถ้าเขานวดมึงก็น่าจะถึงอยู่นะอาทิตย์นึง
มีสิทธิ์ครับพี่แล้ว พี่เช่าเช่าไหมครับพี่รถโลถ้าเป็นรถโลผมซื้อก็ได้รถโล
แล้วโลกมีกี่คันวะแก๊งเราอะ
รถ
คันสองคันบอส
สอง สองป่ะสอง
พวกสี่ร้อยโลคันใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ใช่สองร้อยโลเอ็กสี่ร้อยโล
เอาพี่
มันก็น่าขายรถโลให้มึงก็ได้สองคัน ส่วนรถรถซิ่งมึงก็ไอ้นี่เอาเช่าก็ได้ได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามนายกก่อนนะครับว่าเรื่องเช่ามันมีมีปัญหาอะไรไหมถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับ
ได้ได้ได้
แต่พรุ่งนี้แก๊งผมน่าจะ นั่นแหละ
ไอ้เรื่องเช่ารถอะมึงว่ามันต้องไปถามทีซีหรือเปล่า
ถ้ามา
เออทีซีดิ
คือ คือไอ้นะนายกอะเขาให้เช่าได้เว้ยแต่มันต้องไปถามทีซีว่ามันได้หรือเปล่า
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้เลย ได้ได้เหมือนมันจะมีกฎใหม่อ่ะแต่ล่าสุดแก๊งกูเขาเช่ามาก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เช่ากับประชาชนนะเดี๋ยวลองไปถามดูเพื่อเพื่อความชัวร์
อืมถ้าเปลี่ยนมืออะต้องไปผ่านนายกตลอดเว้ยแค่นั้นแค่นั้นเอง
ได้พี่แต่ถ้ามีมีคันไหนพี่จะขายก็บอกได้เลยครับถ้าเป็นของ LK ผมเอาหมดเลย รับหมดเลย ไม่คิดเลยรับหมดเลย
รวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไม่รู้ว่าพวกพี่จะเอาเงินไปทำอะไรไม่ไม่ได้รวยครับแต่ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแบบหมดงานได้ครับ
อืม
เน้นน่ะถ้าเกิดมีของที่อยากได้ก็ฟาร์มกันสักวันละแสนแสนแสนห้าอย่างเงี้ยช่วยกันสักแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วครับ คนมันเต็มสล็อตอะ ไม่น่ามีปัญหา งั้นก็ขอบขอบคุณนะพี่
อืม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 
ขอบคุณครับโอเค
ยังไงบอกแล้วกัน
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล้างตาให้เองไม่ต้องห่วง
<laughs>
กูเองบ๊อบเพื่อนกูล้างแผลให้พวกมึงทุกแผลเพื่อนกูเอง
ผมไม่ไม่ไม่รู้สึกติดใจเลยนะเฉยๆอะ
เอาก็เดี๋ยวนี่ไงตัวใหม่ไงสีขาวตัวใหม่ไงตัวใหม่ยิงอย่างตัวใหม่ ถ้าอยู่ให้ได้กูต้องอยู่ให้ได้ โอเคครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพี่ถ้าพี่ไปที่นั่นก็โพสต์หาผมนะพี่เดี๋ยวผมขอไปถามนายกก่อนเพื่อความชัวร์ถามซีซีก่อน
ได้ได้ เอ้ยแต่จริงๆกูขายอยู่นะ
ครับผมพี่
เอ็ม หก อะแต่มัน ขาย โอ ซี อะดิเอาไหม
ได้พี่ เอาดิ พี่ขายเท่าไหร่พี่
ไอ้เหี้ยเอาจริงเหรอ
เอาจริงดิพี่เราคุยกันได้ของแบบเนี้ย
เออ เออหลังไมค์เอาสักห้าหมื่นละกันค่อยว่ากันเสนอไปก่อน
งั้นเดี๋ยวหลังไมค์เราคุยกันพี่
<laughs> ชื่อไอ้เหี้ย
เอานี่ผมเอาจริงกันแน่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ผมต้องไปที่นั่นเคลียร์เคลียร์แก๊งที่นั่นหน่อย
โจงแจ้งชิบหาย
เจอกันด้วยบอลเจอกัน
เออเออว่ากันว่ากัน
เดี๋ยวยังไงพี่ก็ทักมาแล้วกันนะครับเรื่อง เอ็ม หก รับรับ
ห้าหมื่นโอซี
รับส่งหน่อย
ให้เราไปส่งให้เราไปส่ง
รับส่งหน่อยเพื่อน
ไปตรงไหนอะไปตรงไหนอะ
ขอบคุณครับพี่ไว้เจอกันนะครับพี่
ไปเรียวป่าวะ
เจอบอลเจอบอล
กระดาษเพื่อนส่งกระดาษส่งกระดาษ
ไปวะ
อะไรนะครับ
ไปเรเบลอ้าวรถมึงไม่ใช่เหรอ
ใช่จะไปเลเบลใช่ไหม
ไอ้บ๊อบไม่เอารถอ่ะ
รถมึงอะไปดิไปเอาดิ
เอาเราไปกัน
กูขำ มันไม่หวั่นใบแดงเลยไอ้เหี้ยมันจะเอาแต่พืชน่ะหิวรถจัดไอ้เหี้ยหน้ามืดตามัว ห้าหมื่นโอซีโอเวลอะ
มึงเลิกถลอมถนอมถนอม
แล้วทำงี้เหมือนไม่ให้เกียรติประเทศเขาเลยนะไอ้เหี้ยทุเรศจัดเลยอะ ได้มันเช่าแหละดีแล้ว เงินโอซีไม่รู้จะมาทำไมอะมีเยอะแยะไปหมดละนี่โมนิดนึง
ได้ยินพี่
แอคนิดนึง
ไอ้ปิ้งอยู่ปะ
ยังไม่มาเลย
ตีเหล็กตีกา
ไปจ่ายตังค์ให้ครบครบ
ไหนกล่องเหล็กวะไอ้โง่อ๋อนี่เหรอ
ไว้ดี
อ้าวจ่ายตังค์กับน้องเหรอ
ได้จ่ายที่หนูก็ได้
ขายเหล็กครับขายเหล็กขายเหล็กชุด
คิวเซอร์เบิก
พี่จ่ายต้องจ่ายตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
ขายเหล็กขายเหล็กชุดละแปดหมื่นครับขายเหล็กครับ
ดูให้พี่ให้พี่หน่อยดิ
ขอขอเช็คก่อน
คิว เก็บไว้ด้วย
ขายเลขชุดเท่าไหร่นะบอส
ไม่พี่ให้ไปแล้ว
แปดหมื่นราคาตกอย่างไรตอนนี้
อุ๊ย
ใครมีเงินแดงบ้างอ่ะขอยืมเงินแดงหน่อยดิ
ขายเหล็กครับชุดละแปดหมื่นใครเอาไหมเหล็กแปดหมื่น
เออมีเงินแดงบ้างขอซื้อหน่อย